เอ็มมุกฟาย Movie Insight
คืนสยองไม่ต้องร้องก็ตาย หนังผีวิดีโอเก่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับคอหนังสยองขวัญเข้าสู่ เอ็มมุกฟาย Movie Insight ในช่วงหนังผีวิดีโอเก่ากันอีกเช่นเคยนะครับ และในตอนนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ถูกกลั่นแกล้งทำให้เขาอาฆาตแค้นจนต้องกลายมาเป็นฆาตกรสวมหน้ากากตัวตลกไล่ฆ่าคน และนี่คือเรื่องราวของภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Slaughter High คืนสยองไม่ต้องร้องก็ตาย มาร์ตี้ไอ้เฉิมประจำโรงเรียนมัธยมเขาได้ถูกแครอลสาวสวยของโรงเรียนล่อลวงเขาให้ไปในห้องน้ำหญิงแต่แท้จริงแล้วนั่นคือแผนการแกล้งมาร์ตี้ที่เขาจะไม่มีวันลืม แครอลหลอกให้มาร์ตี้ถอดเสื้อผ้าออกแต่กลับกลายเป็นว่าเพื่อนๆของเขาได้ถ่ายบันทึกภาพอันน่าอับอายของมาร์ตี้เอาไว้โดยมีวัยรุ่นหัวโจกที่ชื่อสคิปเป็นคนวางแผนเอาไว้ทั้งหมด เมื่อโค้ชเข้ามาพบเห็นจึงได้ว่ากล่าวตักเตือนพวกวัยรุ่นโดยเฉพาะสคิปที่เป็นตัวต้นคิดและโค้ชก็ได้สั่งลงโทษทุกคนในทันที ขณะเดียวกันมาร์ตี้ก็ได้ศึกษาโครงงานอยู่ที่ห้องเคมีแต่ทันทีที่มาร์ตี้เข้าห้องน้ำสคิปจึงได้แอบเข้าไปที่ห้องเคมีและผสมสารบางอย่างลงในขวดแก้วก่อนที่เขาจะเดินออกมาและทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งมาร์ตี้กลับเข้าไปที่ห้องเคมีอีกครั้งสารเคมีที่สคิปได้แอบใส่ลงไปก็เกิดระเบิดทำให้ขวดที่บรรจุน้ำกรดเข้มข้นหล่นแตกกระเด็นสาดเข้าไปที่ใบหน้าของมาร์ตี้ เมื่อทุกคนวิ่งไปดูที่ห้องเคมีพวกเขาก็พบกับมาร์ตี้ที่อาการบาดเจ็บสาหัสปางตายจนต้องส่งตัวเข้าไปรักษาอาการด่วนที่โรงพยาบาล เหตุการณ์ผ่านไป10 ปีจากวัยรุ่นคึกคะนองก็เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่จนกระทั่งพวกเขาได้รับจดหมายเชื้อเชิญให้มาร่วมงานคืนสู่เหย้าที่โรงเรียนเก่า ซึ่งในปัจจุบันโรงเรียนของพวกเขานั้นได้ปิดตัวลงและได้กลายเป็นโรงเรียนร้างที่ทรุดโทรม พวกวัยรุ่นพวกเขารอเพื่อนๆคนอื่นที่ตามมาสมทบจนพลบค่ำแต่ก็ยังไม่มีใครเดินทางมาเพิ่มเติม ต่อมาไม่นานนักฝนฟ้าก็ตกลงมาทำให้พวกเขาต้องงัดเข้าไปหลบฝนที่ด้านในของโรงเรียนร้าง โชคยังดีที่ไฟฟ้ายังใช้การได้พวกเขาจึงเดินสำรวจภายในของโรงเรียนและได้รื้อฟื้นความหลังเมื่อครั้งยังเป็นวัยรุ่น จนกระทั่งพวกเขาได้มาถึงห้องที่จัดงานที่มีอาหารและเครื่องดื่มจัดเลี้ยงรองรับไว้อย่างพร้อมสรรพ พวกเขาได้เจอกับตู้ล็อกเกอร์เก่าในอดีตที่มีสิ่งของเมื่อครั้งวันวานและยังพบกับตู้ล็อกเกอร์ของมาร์ตี้โดยในตู้ใบนั้นได้มีหนังสือรุ่นที่มีรูปภาพของทุกคนและยังปรากฏภาพของมาร์ตี้ที่บันทึกเอาไว้ ต่อมาปาร์ตี้เล็กๆระหว่างเพื่อนๆก็ได้เริ่มขึ้นทุกคนดูเหมือนจะสนุกสนานกับงานรวมรุ่นกันในครั้งนี้ จนกระทั่งเท็ดได้สาธิตการกินเบียร์แบบสายแข็งให้ทุกคนได้รับชมแต่ภายในกระป๋องเบียร์นั้นมันคือน้ำกรดเข้มข้นที่กัดกระเพาะและลำไส้ของเขาจนระเบิดออกมาต่อหน้าต่อตาของทุกคน ด้วยความตกใจทำให้ต่างคนต่างวิ่งหนีเพื่อหาทางออกจากที่นั่นแต่กลายเป็นว่าประตูนั้นได้ถูกล็อกทุกทิศทางและที่หน้าต่างก็มีกระแสไฟฟ้าที่ขังพวกเขาไว้ที่นั่น ต่อมาคาวจึงได้งัดหน้าต่างเหล็กที่มีกระแสไฟและลอดตัวเพื่อออกไปด้านนอกได้สำเร็จ เมื่อคาวไปถึงที่รถและกำลังจะติดเครื่องยนต์เขาก็ถูกมีดแทงทะลุเบาะนั่งจากทางด้านหลังจนเสียชีวิต ขณะที่เชอรี่ที่ได้ตกใจวิ่งหนีเข้าไปที่ห้องน้ำเพื่อล้างคราบเลือดของเท็ดที่ท้องแตกตายใส่หน้าเธอแต่น้ำล้างตัวที่ไหลออกมาจากก๊อกมันก็คือน้ำกรดเข้มข้นที่ได้กัดกร่อนย่อยผิวหนังของเธอจนตายอย่างสยดสยอง เมื่อทุกคนได้ยินเสียงร้องของเชอรี่ต่างก็พากันรีบวิ่งมาดูที่ห้องน้ำพวกเขาก็พบกับร่างของเชอรี่ที่ถูกกรดละลายเหลือแต่โครงกระดูก แครอลจึงรู้ทันทีว่านี่คงเป็นฝีมือของมาร์ตี้ที่ต้องการจะแก้แค้นกับสิ่งที่พวกเขาได้เคยทำไว้ในอดีต สคิปที่ได้ยินเสียงรถที่กำลังขับเข้ามาซึ่งนั่นก็คือซูซานที่เพิ่งเดินทางมาสมทบในภายหลัง เขาตะโกนห้ามเธอไม่ให้เข้ามาในโรงเรียนแต่เธอก็ไม่ได้ยินเสียงคำเตือนของเขา และเมื่อเธอได้เข้ามาด้านในของโรงเรียนซูซานก็พบกับรูปภาพขนาดเท่าตัวจริงของมาร์ตี้แต่ทันใดนั้นเธอก็ถูกฆาตกรลึกลับคนนั้นฆ่าตาย และแล้วโจก็เกิดความคิดที่จะใช้รถแทรกเตอร์ขับชนพังประตูออกไปด้านนอกแต่ทว่าโจต้องซ่อมรถแทรกเตอร์ให้มันใช้งานได้ซะก่อน ในระหว่างที่โจกำลังซ่อมรถแทรกเตอร์อยู่เพียงลำพังฆาตกรลึกลับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมันได้ปลดล็อกแม่แรงและสตาร์ทเครื่องยนต์ทำให้ใบพัดรถแทรกเตอร์ฟันร่างของโจจนเละ ขณะที่สเตลล่าแฟนของโจก็ได้แอบมีสัมพันธ์ลับๆกับแฟรงค์เพื่อนของเขา แต่ในระหว่างนั้นเองทั้งคู่ก็ถูกไฟช็อตตายคาเตียงจากกับดักที่ได้วางเอาไว้ และในตอนนี้ก็เหลือเพียงสคิปแนนซี่และแครอลที่ยังมีชีวิตรอดขณะที่เพื่อนๆของพวกเขาก็ค่อยๆถูกฆ่าตายไปทีละคน สคิปเชื่อว่าอีกไม่นานมาร์ตี้จะต้องปรากฏตัวและเขาจะเป็นคนที่จัดการกับมาร์ตี้เองแต่ทว่าสคิปก็ถูกลักพาตัวไปในที่สุด ร่างของเขาถูกจับแขวนคออยู่ที่โรงยิมสคิปพยายามดิ้นจนเขาร่วงหล่นลงมาและเขานั้นยังไม่ตาย จนกระทั่งรุ่งเช้าเวลาฟ้าสว่างสองสาวแครอลและแนนซี่ก็ได้ตื่นขึ้นพวกเธอนั้นพบว่าสคิปได้หายตัวไปทำให้ทั้งคู่จำเป็นที่จะต้องออกตามหาสคิป ต่อมาสองสาวก็ได้พบหนังสือรุ่นที่อยู่กลางห้องและมีภาพของแนนซี่ที่ถูกหมายหัวเป็นรายต่อไป มันทำให้เธอกลัวจนวิ่งหนีออกไปด้านนอกของโรงเรียนได้สำเร็จ แต่ด้วยความที่มีพื้นที่ตั้งกว้างมากมายแนนซี่ก็วิ่งมาตกหลุมท่อระบายน้ำตายในที่สุด
ไม่นะอย่าอย่า
ขณะที่แครอลก็ได้เผชิญหน้ากับไอ้ฆาตกรที่ปิดบังใบหน้าของมันด้วยหน้ากากตัวตลก มันไล่ล่าแครอลไปตามโถงทางเดินจนเธอมาหยุดซ่อนตัวอยู่ที่หลังกำแพงและเธอได้เผลอฆ่าสคิปเพราะคิดว่าเขาเป็นไอ้ฆาตกร จนกระทั่งเธอหนีเข้าไปซ่อนที่ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำที่เคยแกล้งมาร์ตี้ในอดีต ต่อมาไอ้ฆาตกรก็ได้ตามเธอมาถึงที่นั่น และแล้วโฉมหน้าของฆาตกรก็ถูกเปิดเผย ซึ่งมันก็คือไอ้บ้ามาร์ตี้นั่นเอง ในที่สุดแครอลเหยื่อรายสุดท้ายก็ถูกมาร์ตี้ใช้เหล็กเหลาแหลมฆ่าตายอยู่ภายในห้องน้ำที่เคยแกล้งเขา ดูเหมือนว่ามาร์ตี้จะล้างแค้นเพื่อนๆที่เคยแกล้งเขาไว้ในอดีตได้สำเร็จ แต่ในระหว่างที่มาร์ตี้กำลังมีความสุขกับการแก้แค้น เขาก็เกิดอาการประสาทหลอนเห็นวิญญาณของเพื่อนๆที่ถูกฆ่าตายหลอกหลอน ต่อมามาร์ตี้ได้ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล ซึ่งเขากำลังพักฟื้นอยู่ ไม่นานสัญญาณเตือนภัยในห้องก็ดังขึ้น เมื่อหมอได้เข้ามาตรวจดู ปรากฏว่ามาร์ตี้ได้ฆ่าทั้งหมอและพยาบาล ก่อนที่จะฉีกผิวหนังบนใบหน้าของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง และหนังก็จบลง Slaughter High คืนสยองไม่ต้องร้องก็ตาย เป็นภาพยนตร์สยองขวัญตลกร้ายที่สร้างขึ้นในปี 1986 เขียนบทและกำกับโดย จอร์จ ดักเดล มาร์ค เอสรา และปีเตอร์ ลิทเทน ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นที่แกล้งเพื่อนจนเกิดเรื่องเลวร้าย กระทั่ง 10 ปีต่อมาในงานคืนสู่เหย้า พวกเขากลับมาพบกันอีกครั้ง รวมถึงเพื่อนเก่าที่กลับมางานเลี้ยงรุ่นเพื่อแก้แค้น Slaughter High คืนสยองไม่ต้องร้องก็ตาย ไม่ใช่ภาพยนตร์ที่โด่งดังเท่าไรนัก แต่ว่ามันมีครบสูตรของหนังสยองยุค 80 ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น เซ็ก และฆาตกรรม ซึ่งฉากการแก้แค้นของมาร์ตี้ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ส่วนเรื่องที่น่าเศร้าใจก็คือ หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จ ไซมอน สกัดดมอร์ นักแสดงที่รับบทมาร์ตี้ ได้ฆ่าตัวตายจากอาการซึมเศร้า ด้วยวัยเพียงอายุ 28 ปี ส่วนความน่าดูเว็บไซต์ IMDb ได้ให้คะแนนไว้ที่ 5.3 เต็ม 10 สรุปแล้ว Slaughter High คืนสยองไม่ต้องร้องก็ตาย เป็นภาพยนตร์ไล่เชือดที่ดูสนุก โดยเฉพาะคนที่ชอบเรื่องราวของการล้างแค้น ขอแนะนำได้เลยว่าอยากให้คุณได้หามารับชม โดยในประเทศไทยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ถูกจัดจำหน่ายเป็นม้วนวิดีโอค่าย CVD ซึ่งถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่หารับชมได้ยากมาก และนี่คือเรื่องราวของภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Slaughter High คืนสยองไม่ต้องร้องก็ตาย ที่ผมนำมาฝากทุกท่านกันในคลิปนี้ แล้วพบกับ เอ็ม มุกฟาย Movie Insight ในช่วงหนังผีวิดีโอเก่ากันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ หนังผีวิดีโอเก่า
เอ็มมุกฟาย Movie Insight